แต่กลายเป็นว่าพอไอ้ตีสาดไฟฉายไปปุ๊บสิ่งที่เห็นตรงหน้าไอ้ตีทำให้ไอ้ตีเนี่ยสตันจนทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะภาพที่ตีเห็นเนี่ยมันคือชายแก่ที่มีเลือดปลาอยู่เต็มปากแถมปากมันเนี่ยยังคาบปลาเป็นๆที่ยังดิ้นอยู่เลยครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้เราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาตรงแบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ comeback ครับผม เราต้องกลับมาธีมจริงจังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้ไปอ่านคอมเมนต์ของน้องๆหลายๆท่านบอกว่าพี่ครับถ้าเกิดทำคลิปแนวผีแนวซีเรียสแนวสยองขวัญเนี่ยผมก็อยากให้พี่คงธีมนั้นไปเลยถ้าเกิดพี่มาแนวตลกโปกฮาแทรกเข้ามาในผีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนดูแบบตัวตลกในหนังผีอ่ะมันดูไม่ขรึมมันดูไม่เข้ากับธีมวันนี้ผมก็จัดให้แบบเข้มๆเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะแปลกไปสักหน่อยเพราะเนื้อหาของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประสบการณ์ท่านท่านหนึ่งครับที่เขาว่ากันว่าได้มีครั้งหนึ่งที่เพื่อนของเขาทั้งสามคนเนี่ยไปเดินป่าที่ประเทศเขมรแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เจอเรื่องราวลี้ลับเยอะแยะมากมายเลยจนสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาที่ผมจะเล่ากันในวันนี้โดยหัวข้อในวันนี้เนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องกับสิ่งลี้ลับที่เขาเจอกันในวันนั้นและสิ่งลี้ลับตนนั้นที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือผีห่าก้อมหรือปอบขั้นสูงที่ป่าลึกลับณประเทศเขมรนั่นเองครับอุ้ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยได้ยินชื่อคำว่าผีห่าก้อมนะแต่ก็ไม่รู้ว่าความหมายที่แท้จริงมันคืออะไรตอนนี้ผมก็เลยรวบรวมข้อมูลและเรียบเรียงมาทั้งหมดแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านะครับว่าผีห่าก้อมมันคืออะไรกันแน่และประสบการณ์ที่เขาว่ากันว่าได้ประสบพบเจอมาเนี่ยมันจะน่ากลัวและหลอนแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันรบกวนผู้ชมนิดนึงนะครับช่วยกันกดไลค์ด้านล่างนี้กดแชร์และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์สุดหลอนเกี่ยวกับปอบห่าก้อมแห่งเมืองเขมรเนี่ยเราต้องลงข้อมูลเบื้องต้นให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนละกันว่าปอบกับห่าก้อมมันแตกต่างกันยังไงโดยคำว่าปอบในณที่นี้เนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลตามวิกิพีเดียนะครับเขาได้บอกไว้ว่าปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในตามความเชื่อพื้นบ้านของประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคอีสานโดยพวกเขาเนี่ยเชื่อกันว่าผี ปอบเนี่ยเป็นผีที่ชอบกินของดิบๆสดๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเป็นผีที่ไม่มีตัวตนเหมือนกับผีกองกอยหรือผีกระสือแต่ว่าปอบนั้นคือวิญญาณหรือว่าจิตใจมัจฉาทิฏฐิเพียงเท่านั้นซึ่งวิญญาณหรือจิตใจมัจฉาทิฏฐิที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องทำการเข้าสิงร่างหรือเข้าไปแฝงในร่างกายคนอื่นเพื่อที่จะสื่อสารหรือว่าใช้ร่างตนตนนั้นไปกระทำการสิ่งไม่ดีต่างๆหรือไปออกหากินซึ่งด้วยความเชื่อว่ากันว่าหากวิญญาณปอบเข้าสิงสู่ผู้ใดร่างของคนคนนั้นจะถูกกินตับไตไส้พุงจนหมดไม่เหลือเลยและผู้ที่ถูกปอบสิงเข้าไปแล้วนั้นคนคนนั้นก็จะเสียชีวิตตั้งแต่ณตอนนั้นเลยและถ้าเกิดปอบออกจากร่างคนคนนั้นว่ากันว่าคนที่ถูกสิงร่างและปอบออกไปแล้วเนี่ยร่างของผู้เสียชีวิตจะไม่มีเครื่องในอยู่ในร่างกายเลยก็ว่าได้ครับซึ่งอันนี้ก็คือข้อมูลของปอบเบื้องต้นที่เราจะรู้จักกันแต่จริงๆแล้วผีปอบเนี่ยมันก็คือมีต้นตอมาจากคนธรรมดาเนี่ยแหละแต่มันจะไม่ธรรมดาก็ตรงที่ว่าตอนที่ผีปอบเหล่านั้นตอนที่ยังเป็นคนอยู่เนี่ยคนคนนั้นมักจะชอบเล่นคาถาอาคมมนต์ดำหรือคุณไสยมากจนเกินไปจนของเหล่านั้นเนี่ยมันเล่นเข้าสู่ตัวเองแทนคนคนนั้นก็จะถูกอาคมตัวเองกลืนกินจนสุดท้ายก็เหลือแต่เพียงวิญญาณเพียงจิตที่ต้องสิงร่างผู้อื่นในการหาอาหารหรือที่เราเรียกกันว่าปอบนั่นเองครับส่วนห่ากอมเนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลนะเขาบอกว่าว่าห่ากอมหรือว่าห่าก้อมเนี่ยคือผีที่จัดอยู่ในหมวดเดียวกับปอบแต่ไม่ใช่ปอบธรรมดาเพราะห่าก้อมเนี่ยเป็นปอบที่มีวิชาสูงกว่าปอบทั่วไปเพราะการที่คนคนหนึ่งจะกลายเป็นห่าก้อมได้เนี่ยจะต้องมีวิชามนต์ดำที่แข็งกล้าและก็มีวิชาตบะที่แข็งแกร่งอีกด้วยซึ่งคนที่จะสามารถแปลงร่างเป็นห่าก้อมหรือว่าปอบห่าก้อมได้เนี่ยจะต้องมีไสยเวทที่ขั้นสูงแล้วแล้วทำผิดครูเหตุนี้จึงทำให้แปลงกายเป็นห่าก้อมซึ่งก็คือปอบที่มีอำนาจเหนือกว่าปอบทั่วๆไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็คงจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมต้องแยกให้มันยุ่งยากด้วยล่ะปอบก็คือปอบปอบชั้นสูงมันก็คือปอบอยู่ดีถูกไหมเอาจริงๆมันก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดพูดให้เข้าใจกันง่ายๆเนี่ยคือปอบธรรมดากับปอบชั้นสูงเนี่ยสติปัญญากับระดับอาคมเวทเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วและด้วยประสบการณ์ที่ผมไปเจอข้อมูลของคนคนหนึ่งมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ไปเจอกับผีปอบตัวหนึ่งมาแต่คาดว่าไม่น่าจะใช่ปอบธรรมดาแต่น่าจะเป็นห่าก้อมและน่าจะไม่ใช่ห่าก้อมธรรมดาอีกด้วยเพราะห่าก้อมที่เขาไปเจอเขาไปเจอที่ประเทศเขมรครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าประสบการณ์การพบเจอผีห่าก้อมที่ผมได้ไปเรียบเรียงมานั้นจะเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับผมขอเกริ่นก่อนเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเองเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนผมหรือว่าที่ชื่อว่าไอซีซึ่งไอซีเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นคนที่ชอบเดินป่าและทำกิจกรรมต่างๆในป่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งการตั้งแคมป์ลุยป่าเดินป่าคือเอาง่ายๆมันชอบเกี่ยวกับป่าทั้งหมดเลยก็ว่าได้แล้วในแต่ละครั้งที่มีการนัดรวมตัวกันระหว่างกลุ่มเพื่อนเนี่ยไอซีก็มักจะเสนอว่าให้เราไปเที่ยวป่ากันแล้วมันก็ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ผมเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆเนี่ยได้ไปพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าครั้งนั้นเนี่ยมีทั้งหมดสามคนก็คือ มีเจ้าตัวต้นเรื่องคือไอซีและอีกสองคนที่มีชื่อว่าไอเล็กกับไอตีซึ่งณตอนนั้นเนี่ยได้มีนัดกันว่าเราจะไปเดินป่าที่ประเทศเขมรกันเพราะป่าบริเวณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆแต่การที่เราจะบุกเดินทางไปที่ป่าเขมรหรือว่าไปในป่าที่เราไม่คุ้นชินทางเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเลยมันก็อาจจะทำให้เราหลงทางหรืออาจจะเจอกับสัตว์ร้ายก็ได้เพราะฉะนั้นในการเดินป่าแต่ละครั้งเนี่ยเลยจำเป็นต้องมีผู้นำทางหรือว่าพรานเป็นคนนำทางและเป็นเหมือนกับไกด์ช่วยดูแลเราไปในตัวด้วยนั่นเองโดยพรานที่ไอซีหามาเนี่ยมีชื่อว่าพรานบุญตามประวัติที่ไอซีมันบอกเนี่ยพรานบุญเนี่ยแกเป็นคนที่เก่งมีความชำนาญถ้าได้แกมาเป็นพรานนำทางเนี่ยต้องบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงแน่นอนพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็เลยตกลงกันว่าเราจะจ้างพรานบุญให้นำทางพวกเราไปนั่นเองแต่ต้องบอกเลยว่าก่อนที่เราจะเดินทางเข้าป่ากันนั้นเนี่ยบริเวณก่อนทางเข้าป่าเนี่ยพวกเพื่อนๆของผมเนี่ยได้ไปเจอวัดวัดหนึ่งอยู่ซึ่งวัดวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นวัดร้างนะไม่ได้มีพระประจำหรือว่าไม่ได้มีพระอยู่ที่โบสถ์แล้วก็ไม่ได้มีการบูรณะซ่อมแซมแต่อย่างใดวัดเนี่ยก็ดูโทรมมีต้นไม้มีรากไม้ชอนชัยขึ้นอยู่เต็มไปหมดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่โบราณมากๆเลยก็ว่าได้ตามที่ไอซีมันบอกเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยสงสัยก็เลยถามพรานบุญว่าทำไมวัดแห่งนี้ที่มันดูค่อนข้างสวยงามขนาดนี้เนี่ยถึงไม่มีคนอยู่เลยล่ะและทำไมไม่มีการดูแลบูรณะอีกด้วยพรานบุญก็เลยตอบมาว่าเพราะวัดนี้เนี่ยถ้าใครไม่ใจแข็งพอก็ไม่เคยมีใครอยู่รอดเลยสักคนไงต้องบอกเลยว่าคำตอบนั้นทำให้พวกเขาทั้งสามคนเนี่ยขนลุกพอสมควรเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นพรานบุญก็ถามต่อว่าก่อนจะเข้าป่าจะเข้าไปไหว้วัดในโบสถ์ก่อนไหมจะได้สบายใจพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ตอบตกลงเพราะอย่างน้อยก่อนจะเข้าป่าอ่ะไหว้พระซะหน่อยก็ยังดีนะพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็เลยตกลงเข้าไปในโบสถ์ใจกลางป่าร้างนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ไอซีไอเกมและไอตีเนี่ยเข้าไปที่โบสถ์แห่งนั้นความสวยงามเนี่ยมันธรรมชาติมากๆมันเป็นเหมือนวัดร้างที่มันอยู่ในป่าที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอะแต่มีหนึ่งอย่างที่ไอซีเนี่ยแอบสงสัยเลยก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดแห่งนี้เนี่ยมันแอบจะดูแปลกกว่าที่อื่นเพราะโดยปกติแล้วภาพจิตรกรรมฝาผนังทั่วไปของวัดที่เรารู้จักกันเนี่ยก็จะมีการลงประติมากรรมเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องของตำนานนู่นนี่นั่นที่มันดูเกี่ยวกับเป็นธรรมะถูกไหมแต่วัดแห่งนี้เนี่ยมันกลับมีการลงประติมากรรมเกี่ยวกับพระรูปหนึ่งที่ได้มีการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายไม่ว่าจะเป็นปีศาจที่มีรูปร่างประหลาดประหลาดผีกระหังผีกระสือหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันดูเด่นมากเพราะภาพประติมากรรมตรงนี้มันอยู่ใจกลางโบสถ์ที่อยู่บนหลังคาเลยครับตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็ถามพรานบุญว่าทำไมที่อย่างนี้ถึงมีประติมากรรมที่แปลกกว่าที่อื่นล่ะพรานบุญก็ตอบได้แค่ว่า มันก็เป็นเพียงแค่จิตรกรรมฝาผนังแหละอย่าไปคิดอะไรมากเลยซึ่งหลังจากที่พวกเพื่อนๆผมสามคนเนี่ยได้เข้ามาไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปที่ป่าเดินทางกันไปสักพักหนึ่งจนถึงปากป่าไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนั้นพรานบุญก็บอกให้พวกเราหยุดสักครู่จะทำการทำพิธีเปิดป่าด้วยการร่ายเวทมนต์ตามความเชื่อของคนท้องถิ่นเพราะต้องบอกก่อนเลยว่าการเดินป่าทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาตามความเชื่อของคนไทยเราเพราะว่าเราจะได้ไม่หลงป่าเราจะได้เดินทางแบบปลอดภัยซึ่งแน่นอนว่าประเทศเขมรเขาก็มีความเชื่อตรงนี้เช่นกันซึ่งความเชื่อของพวกเขาเนี่ยก็คือการเปิดป่าเพื่อให้เราเนี่ยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้พวกเพื่อนๆผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะเพราะมันเป็นคนไม่ได้เชื่อเรื่องผีไม่ได้เชื่อเรื่องความเชื่ออะไรอยู่แล้วแต่ก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้แบบแปลกๆด้วยนะเพราะหลังจากที่มีการร่ายเวทร่ายมนต์ของพรานบุญได้ไม่นานท้องฟ้าจากที่แดดมันเปรี้ยงๆเนี่ยจู่ๆมันก็กลายเป็นท้องฟ้าครึ้มแล้วก็มีเมฆพร้อมกับพายุลมแรงพัดมาอยู่วืบหนึ่งแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยและหลังจากที่พรานบุญเนี่ยเขาได้ทำพิธีเปิดป่าเสร็จปุ๊บจู่ๆไอ้เล็กหนึ่งในสามผู้ท่องเที่ยวเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้เล็กเนี่ยเป็นคนเดียวในกลุ่มที่เหมือนกับจะมีเซนส์พอสมควรเลยคือจะบอกว่าไอ้เล็กเนี่ยมันจะเห็นผีมันก็ไม่เชิงเห็นนะแต่มันเป็น feel เหมือนกับคนที่มันมี sense ที่สามารถรับรู้อะไรบางอย่างได้หรือแบบรู้สึกอะไรบางอย่างที่คนธรรมดามันไม่สามารถรู้สึกได้ด้วยซึ่งไอ้เล็กเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลและสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังรอการมาถึงพวกเขาสี่คนอยู่โดยตัวพรานบุญเองเนี่ยก็เหมือนกับจะรับรู้อะไรบางอย่างได้ไม่ต่างกับไอ้เล็กเลยด้วยแต่ก็ไม่มีใครพูดถึงสิ่งนั้นครับเพราะอยากจะได้เดินทางกันอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรคิดอยู่ในหัวนั่นเองและเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วพวกเขาทั้งสี่คนก็เริ่มเดินทางกันเข้าป่าตามปกติเดินกันไปได้สักพักระยะใหญ่ๆฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพรานบุญจึงตอบว่าคืนนี้เราจะพักกันที่ลำธารอยู่ข้างหน้าละกันซึ่งไอ้ตีเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่าพรานเราจะค้างกันตรงนี้เนี่ยคือเราจะใช้เต็นท์ค้างกันเหรอมันจะไม่อันตรายเหรอพรานหรือตรงนี้มันมีห้างกันล่ะพรานบุญเนี่ยเขาก็ตอบมันว่าคืนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงไม่จำเป็นต้องนอนเต็นท์เพราะด้านล่างเนี่ยแน่นอนมันอันตรายเราจะไปค้างที่ห้างกันและไม่ต้องห่วงว่าเราต้องทำห้างด้วยนะเพราะบริเวณนี้ข้ามาบ่อยข้ามีห้างไว้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยซึ่งตอนนั้นทั้งสามคนเนี่ยก็สบายใจแล้วก็เดินทางไปที่ลำธารทันทีซึ่งต้องบอกเลยว่าพอทั้งสามคนเนี่ยได้ไปถึงห้างพรานที่พรานบุญเขาสร้างไว้เนี่ยโอ้โหถึงกับทึ่งเลยเพราะว่าห้างที่เขาสร้างไว้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเอาเป็นว่ามองได้ตาเปล่าเนี่ยอยู่กันได้ต่ำๆไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงสิบ คนเลยแหละแต่ทีนี้เรามากันสี่คนก็อยู่กันหลวมๆพอสมควรเลยและเมื่อเห็นห้างแบบนั้นแล้วพวกเราก็สบายใจแล้วว่าคืนนี้ยังไงก็มีที่นอนแน่นอนเราก็ไม่รีบรอช้าเพราะตอนนี้ใกล้ที่จะมืดแล้วก็รีบหาอาหารกันด้วยการที่ว่าต่างคนต่างก็ระงมกันหาปลาหาผลไม้มารวมกันไว้เพื่อที่จะได้เป็นเสบียงในการทำอาหารสักพักหนึ่งพอเวลาผ่านไปไม่นานเราก็จับปลาได้เยอะพอสมควรเลยทุกๆอย่างดำเนินกันไปอย่างปกติซึ่งพวกเราก็ได้กินข้าวกินปลาคุยเล่นกันอย่างทั่วไปแล้วก็ไม่ได้มีความเครียดเข้ามาสุมหรืออะไรแต่อย่างใดเลยต้องบอกเลยว่าการเที่ยวครั้งนี้ค่อนข้างมีความสุขมากๆสำหรับพวกเขาทั้งสามคนเลยก็ว่าได้แต่ จู่ๆหลังจากที่ได้มีการกินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วพรานบุญเขาก็พูดขึ้นมาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ให้ฟังคำสั่งเขาคนเดียวเท่านั้นถ้าเห็นอะไรหรือเจออะไรที่มันแปลกอย่าคุยอย่าถามอย่าทักและอย่าลงจากห้างพรานนี้เป็นอันขาดเพราะด้านล่างของป่านี้ตอนกลางคืนไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนแต่จงฟังคำเขาไว้ว่าห้ามลงเป็นอันขาดซึ่งต้องบอกเลยว่านั่นก็ทำให้พวกเราแอบกังวลนิดนึงว่าเฮ้ยมันอันตรายถึงขนาดนั้นเลยเหรอเราลงไปไม่ได้เลยเหรอแต่ก็เข้าใจแหละว่าป่าตอนกลางคืนมันก็อันตรายนะพวกเราทั้งสามคนก็เลยเชื่อฟังพรานแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับและณตอนนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนถึงช่วงเวลากลางคืนขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังนอนพักผ่อนอยู่นั้นไอ้ตีก็เหมือนกับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นใต้ห้างพรานของเขาตีเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดังแล้วค่อนข้างหนวกหูพอสมควรก็เลยชะโงกหน้าลงไปดูปรากฏว่าสิ่งที่ไอ้ตีได้เห็นนั้นมันเหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายคนหรืออาจจะเป็นคนก็ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันเขาแบบมาทำอะไรสักอย่างอยู่ตรงไหดินที่เขาใส่ปลาตุนเอาไว้ไอ้ตีเนี่ยกลัวว่าปลาในไหเนี่ยจะถูกขโมยคิดว่าเป็นขโมยแบบเป็นโจรป่าหรือเป็นคนป่าที่แบบแอบเข้ามาเอาปลาที่เขาเตรียมไว้ก็เลยสาดไฟฉายไปเพื่อที่ว่าจะไล่แต่กลายเป็นว่าพอไอ้ตีสาดไฟฉายไปปุ๊บสิ่งที่เห็นตรงหน้าไอ้ตีทำให้ไอ้ตีเนี่ยสตันจนทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะภาพที่ตีเห็นเนี่ยมันคือชายแก่ที่มีเลือดปลาอยู่เต็มปากแถมปากมันเนี่ยยังคาบปลาเป็นที่ยังดิ้นอยู่เลยครับซึ่งเมื่อชายปริศนาคนนั้นรู้ตัวแล้วก็รีบพุ่งหายตัวเข้าไปในป่าตรงนั้นเนี่ยเลยทำให้ตีค่อนข้างกลัวแล้วก็ระแวงพอสมควรเลยส่วนพรานเองเนี่ยณตอนนั้นก็เหมือนจะตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกับไอ้ตีอีกคนนึงด้วยณตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรพวกเรานะส่วนไอ้ซีก็นอนนิ่งมือเย็นเฉียบด้วยความกลัวตอนนั้นก็คิดว่าทั้งคู่เนี่ยมันไม่ได้เห็นอะไรแต่กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยมันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเพราะเสียงเนี่ยมันค่อนข้างดังและจังหวะที่ไอ้ตีเนี่ยมันสาดไฟไปเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เห็นภาพที่อยู่ข้างล่างนั้นแล้วด้วยว่าเหมือนกับมีลุงแก่คนนึงเนี่ยกำลังฆ่าปลาสดๆอยู่กลายเป็นว่าคืนนั้นพวกเราทุกคนรวมถึงพรานเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ลุงปริศนาคนนั้นทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับแล้วพอเวลาผ่านไปจนถึงรุ่งเช้าเรื่องราวอันน่าขนลุกนี้ก็ผ่านพ้นไปอย่างเรียบร้อยในรุ่งเช้าวันถัดมาพวกเราเนี่ยก็ลงกันมาตรวจสอบไหดินที่เก็บปลาเอาไว้ปรากฏว่ามันน่าแปลกใจมากเพราะไหดินที่พวกเราสะสมปลาเอาไว้เมื่อคืนเนี่ยมันไม่เหลือปลาเลยสักตัวมันเหลือเพียงแค่น้ำในลำธารที่เหมือนกับมีสีแดงๆคล้ายเลือดปนอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยซึ่งไอ้เล็กเนี่ยกลัวมากๆเลยถามลุงพรานไปว่าลุงพรานบุญไอ้สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันจะมาอีกไหมแล้วมันคือคนหรืออะไรกันแน่พรานบุญก็คิดและตอบอย่างไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันก็อาจจะโผล่มาก็ได้นะเพราะเรามีของให้มันกินหรือเปล่าหรือมันอาจจะไม่มาก็ได้มันอาจจะจ้องกินแค่ปลาในนี้หรือมันอาจจะจ้องกินพวกเราใครสักคนหนึ่งก็เป็นไปได้แต่ไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่ยังอยู่บนห้างทุกคนจะปลอดภัยณตอนนั้นบอกเลยว่าพรานเนี่ยได้อนุญาตให้พวกเราเนี่ยได้ใช้ปืนแล้วและยังกำชับพวกเราอีกว่า ปืนเนี่ยใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยว่ากระสุนแต่ละคนที่ได้เนี่ยก็คือเป็นกระสุนที่มีการลงคาถาอาคมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเอากระสุนธรรมดาเนี่ยยิงสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นกระสุนที่ได้จากพรานบุญเนี่ยยังไงก็สามารถทำให้พวกนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้พอสมควรเลยครับ ซึ่งหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้คุยกับพรานไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเป็นตอนเช้าพวกเราก็ได้เดินทางกันต่อไปนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนเช้าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็ดำเนินไปอย่างปกติสุขเหมือนในวันแรกเลยครับ ในกลางวันเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาเห็นเมื่อคืนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่ทุกคนก็คิดเหมือนกันว่ามันต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน และแน่นอนครับว่าพอเวลามันผ่านไปเนี่ยตอนนี้ก็ตกถึงช่วงเย็นอีกแล้ว ทางพรานบุญเนี่ยก็ได้พามาถึงจุดแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งที่มีห้างพรานที่เตรียมเอาไว้ได้ทันนะตอนนั้นพวกเราก็เตรียมข้าวเตรียมของขึ้นไปอยู่บนห้างพรานไปที่เรียบร้อยแล้ว เสียงสิงสาราสัตว์ต่างๆเนี่ยก็ดังระงมในช่วงคืนอย่างหลอนพอสมควรเลยณตอนนี้ทุกคนต่างคิดถึงแต่เรื่องผีตนนั้น แต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและความเครียด จึงพากันเผลอหลับกันไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วจู่ๆทุกคนก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแบบเหมือนนัดหมายกันไว้เลย เพราะจู่ๆก็มีเสียงปืนดังปังพร้อมกับมีเสียงตะโกนออกมาว่า พอไม่มีอะไรให้มึงกิน มึงก็จะกินพวกกูเลยเหรอ ถ้ามึงแน่จริง มึงก็มากินพวกกูให้ได้สิ หลังจากนั้นก็มีเสียงกระสุนสาดอย่างไม่ยั้งปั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 งไอซีไอตีไอเล็กก็ตื่นขึ้นมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าพรานบุญเนี่ยกำลังสาดกระสุนใส่บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใต้ห้างพรานอยู่ ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือคุณลุงที่พวกเขาเจอเมื่อวานนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเห็นคือมันเป็นภาพที่ชัดเจนมาก เป็นชายแก่ที่มีเพียงหนังหุ้มกระดูกเบ้าตาลึกโบกำลังค่อยๆเดินแล้วก็เดินเข้ามาหาพวกเขาทีละนิดทีละนิดกระสุนของพรานบุญเนี่ยสามารถทำให้มันเนี่ยล้มไปข้างหลังได้ แต่บาดแผลที่มันได้รับเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะสมานกันเองเหมือนกับในหนังเป๊ะเลย ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพรานบุญเขาก็หันมาบอกกับพวกผมว่าให้รีบไปหยิบปืนมาเตรียมเอาไว้ เพราะสิ่งที่พวกเราเจอเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว มันเป็นผีชั้นสูงที่มีวิชาอาคม หรือว่าที่พวกเขาเรียกกันว่าผีห่าก้อมนั่นเอง ซึ่งณตอนนั้นทุกคนเนี่ยก็ยังไม่รู้จักนะว่าห่าก้อมคืออะไร แต่ทุกคนก็รีบหยิบปืนมาเพื่อที่จะป้องกันตัวทันที ทางพรานบุญเนี่ยก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยยิงสกัดมันเอาไว้ ต่อให้จะทำให้มันบาดเจ็บไม่ได้ แต่ก็ทำให้มันเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้อยู่ดี พวกเราเนี่ยก็ยิงกันปัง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 กันอยู่สักพัก พรานบุญเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะมีการสวดคาถาอาคมบางอย่าง เพื่อสร้างม่านอะไรขึ้นมาไม่รู้ณตอนนั้นสิ่งที่พวกเราเห็นคือมันเหมือนกับมีกลุ่มก้อนพลังงานที่เป็นหมอกขาวๆเนี่ยตั้งตะหง่าอยู่ตรงหน้าพวกเราเป็นแผ่นบางๆ ซึ่งพอไอ้ผีตัวนั้นหรือว่าไอ้คุณลุงคนนั้นเนี่ยเดินเข้ามาโดนไอ้แผ่นนั้นปุ๊บจู่ๆร่างของลุงคนนั้นก็กระเด็นออกไปอย่างแรง และก็มีแผลผู้พองไหม้ขึ้นตามตัวของลุงคนนั้นเลยครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกเราก็ไม่อยากแทบเชื่อสายตาตัวเอง เพราะทุกคนเนี่ยไม่เชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณ แถมยิ่งเป็นเรื่องของวิชาอาคมเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อเลยครับ ตอนนี้ทำให้ทุกคนทึ่งเลยว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ยมัน คือคาถาอาคมแน่นอนณตอนนั้นหลังจากที่ไอ้ผีตนนี้หรือว่าลุงตนนี้เนี่ยมันได้กระเด็นไปปุ๊บมันก็ค่อยๆลุกขึ้นมาบาดแผลที่มันโดนพุพองไหม้เนี่ยก็เริ่มสมานกันอย่างช้าๆก่อนที่มันจะกระโดดหายไปในป่าในที่สุดนั่นเองซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างก็กลับมาดูเหมือนจะสงบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรานบุญก็หันมาตอบพวกเขาสามคนว่าห่ากอมคืออะไรซึ่งก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปตอนแรกว่าห่ากอมเนี่ยก็คือวิญญาณปอบผีปอบชั้นสูงซึ่งก็โดนของเล่นเข้าตัวเองจนกลายเป็นผีห่ากอมในที่สุดทางพรานบุญเขาก็อธิบายตามที่ผมอธิบายเป๊ะเลยกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างกลัวแล้วก็กังวลพอสมควรเลยทำให้คืนนั้นเนี่ยแทบไม่มีใครกล้านอนเลยก็ว่าได้ครับแต่ทีนี้กลายเป็นว่าพรานบุญเนี่ยเขาก็ตอบทุกคนว่าไม่ต้องกลัวคืนนี้เขาจะเป็นคนอยู่เวรเฝ้าเองถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาจะรีบส่งสัญญาณเตือนทันทีแต่คิดว่าคืนนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมาแล้วเพราะมันก็ค่อนข้างบาดเจ็บพอสมควรทุกคนเนี่ยสามารถนอนได้อย่างสบายใจเลยนะกลายเป็นว่าพรานบุญเนี่ยก็พยายามจะปลอบขวัญทุกคนและให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้จะได้รีบเดินทางออกจากป่ากันสักทีนั่นเองทุกคนเนี่ยก็พยายามจะนอนกันนะแต่ต้องบอกเลยว่าในหัวของทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งไอซีไอตีหรือว่าไอเล็กเนี่ยก็มีแต่เรื่องไอผีตัวนี้วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาสุดท้ายแล้วทุกคนก็แทบไม่ได้นอนเลยก็ว่าได้และพอเวลาถึงรุ่งเช้าปุ๊บพรานบุญเนี่ยก็บอกว่าให้พวกเราเนี่ยเดินทางกลับไปที่แม่น้ำเดิมที่เรามากันในตอนแรกซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขัดอะไรนะเพราะทั้งสามคนเนี่ยอยากจะออกจากที่นี่เป็นบ้าแล้วแต่พอไปถึงลำธารที่ว่านั้นปุ๊บจู่ๆพรานบุญก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำการตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ใหญ่ๆสองกระบอกพร้อมกับนั่งสวดคาถาอะไรบางอย่างยาวนานอยู่เกือบสองชั่วโมงเลยพวกเราเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่นั่งรออยู่ตรงนั้นต่อให้มันจะเป็นช่วงเช้าแต่พวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างกลัวพอสมควรเลยแล้วพอเวลาผ่านไปสักสองชั่วโมงนิดๆเหมือนกับคุณลุงพรานบุญเนี่ยเขาก็ทำพิธีจนเสร็จแล้วจู่ๆเขาก็สะดุ้งขึ้นมาพร้อมกับพูดกับพวกเราว่าในขณะที่แกกำลังท่องคาถาทำพิธีทำน้ำมนต์อยู่นั้นจู่ๆในยานของแกที่แกกำลังนั่งสมาธิอยู่เนี่ยมันก็มีแวบหนึ่งเข้ามาในหัวแกไม่แน่ใจว่าเป็นจิตผูกพันหรือเป็นจิตสุดท้ายของใครบางคนที่ตายที่นี่ซึ่งก็อาจจะเป็นพรานคนอื่นหรืออาจจะเป็นนักท่องเที่ยวคนอื่นก็เป็นได้ซึ่งจิตวิญญาณนั้นเนี่ยได้บอกกับตัวพรานบุญไว้ว่าให้ช่วยรีบปราบผีร้ายตัวนั้นทีพวกเขาจะได้ไปผุดไปเกิดเพราะตอนนี้พวกเขาไม่สามารถไปไหนได้ด้วยสาเหตุที่ว่าความแค้นที่ผีตนนี้สร้างเอาไว้จากการสังหารพวกเขาเนี่ยมันหนักหนาและพวกเขาเนี่ยก็ถูกวิชาอาคมของผีห่าก้อมตัวนั้นเนี่ยตรึงไว้ด้วยและทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้นั่นเองซึ่งณตอนนั้นที่พวกไอซีได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รู้แล้วว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับเวทมนต์เกี่ยวข้องกับคุณไสยมนต์ดำตามที่พวกเขาไม่เคยเชื่อมาแต่ก่อนแน่นอนณตอนนั้นพวกเขาก็รู้สึกลุกลี้ลุกลนพอสมควรแต่ทีนี้พรานบุญเขาพยายามจะปลอบแล้วก็บอกพวกเราว่าไม่ต้องกลัวอยู่กับเขาปลอดภัยแน่นอนแต่ตอนเนี้ยพรานบุญมีสองทางเลือกให้กับพวกเขาอยู่นั่นก็คือ หนึ่งจะกลับไปที่ห้างพรานเหมือนเดิมแล้วก็ทำแบบเมื่อคืนหรือสองจะไปที่ถ้ำแห่งใหม่ที่ถ้ำแห่งนี้เนี่ยเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าไปหลบได้และพรานบุญเนี่ยเขาก็มีวิชาปิดปากถ้ำด้วยแน่นอนว่าพวกเขาทั้งสามคนไม่มีทางเลือกจะเลือกทางแรกที่จะกลับไปที่ห้างพรานแล้วก็ต่อสู้กับมันบนที่สูงๆเหมือนเดิมก็ดูจะอันตรายเกินไปแล้วก็ดูไม่มีอะไรปกป้องพวกเขาพวกเขาทั้งสามคนก็เลยเลือกแล้วก็ตกลงว่าจะไปในถ้ำที่เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พรานบุญเขาบอกไว้นั่นเองครับและแน่นอนว่าพอตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสามคนก็เดินทางไปที่ถ้ำนั้นต่อจากลำธารทันทีพอไปถึงถ้ำพรานบุญเนี่ยก็ลงคาถาอาคมเอาน้ำมนต์วางกับดักเอาไว้เผื่อที่ว่าจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นพอเตรียมการทุกอย่างเสร็จปุ๊บเวลาก็ล่วงเลยไปถึงตอนกลางคืนแล้วและณตอนนั้นจู่ๆก็เหมือนกับฟ้ามันก็ครึ้มขึ้นมาแล้วฝนมันก็ตกมีพายุเข้ามาแบบงงๆหลังจากที่เตรียมการทุกอย่างเสร็จเลยแล้วทันใดนั้นเองก็มีฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาตรงหน้าถ้ำของพวกเขาที่เขาอยู่แล้วก็ปรากฏกายผีห่าก้อมตัวที่ตามล่าพวกเขามาตั้งแต่แรกอยู่ตรงหน้าพวกเขาเลยครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็กลัวกันเป็นอย่างมากพรานบุญเนี่ยก็พูดใส่ไอ้ห่าก้อมตัวนั้นไปว่ามึงจะกินพวกกูเหรอยากหน่อยแหละถ้ามึงแน่จริงมึงก็เข้ามาให้ได้สิห่าก้อมตัวนั้นเมื่อโดนยั่วยุปุ๊บก็เหมือนกับส่งเสียงกรีดร้องออกมาจะบอกว่าเสียงที่ได้ยินนั้นจะเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่จะเป็นผู้หญิงก็ไม่เชิงมันเหมือนเสียงสองเสียงที่แบบผสานกันแล้วออกมาเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากก่อนที่เจ้าผีตัวนั้นเนี่ยบุกเข้ามาที่ปากถ้ำแล้วก็เอามือตะกุยตะกุยตะกุยณตอนนั้นเนี่ยอย่างกับหนังไทยโบราณเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นคือเหมือนกับไอ้ผีตัวนี้มันกำลังต่อยอากาศอยู่แล้วมันไม่สามารถเข้ามาได้จนสุดท้ายเนี่ยมันสามารถพังอาคมด่านแรกไปได้แต่พอมันเข้ามาได้เสร็จปุ๊บมันก็โดนกับดักด่านที่สองนั่นก็คือน้ำมนต์ที่ทางพรานบุญเขาได้ลงคาถาอาคมไว้ถึงสองชั่วโมงในตอนเช้าที่ผ่านมานั่นเองซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพรานบุญเนี่ยเขาก็ได้บอกกับทุกคนว่าเนี่ยไม่ค่อยดีละพอถ้าเกิดมันพังอาคมเข้ามาได้ตอนนี้ทุกคนอยู่ในถึงเกณฑ์อันตรายแล้วล่ะเขาเลยบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปในถ้ำชั้นในที่สุดเท่าที่จะทำได้และไปหลบซ่อนตัวในนั้นเพราะตอนนี้น้ำมนต์ที่เขาปลูกเสกมาเนี่ยไม่สามารถฆ่ามันได้แต่ทำให้มันหยุดชะงักได้เพียงแค่นั้นเองทางพรานบุญเนี่ยก็วิ่งตามๆกันมาจนสุดท้ายพอมาถึงชั้นในสุดของถ้ำมันก็กลายเป็นทางตันและพวกเขาก็ไปต่อไม่ได้นะตอนนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยคิดแล้วว่าน่าจะไม่รอดแล้วพวกเขาต้องโดนผีตัวนี้จัดการอย่างแน่นอนพรานบุญเนี่ยบอกว่าให้ใจเย็นมันต้องมีทางออกอย่างแน่นอนเขาก็พยายามจะคิดคิดคิดเพื่อที่จะหาทางออกจากถ้ำนี้ให้ได้แล้วจู่ๆทันใดนั้นเองปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับเพราะอยู่ๆบริเวณปลายถ้ำหรือว่าห้องในสุดที่มันเป็นห้องทางตันเนี่ยมันได้มีแสงสว่างสีทองประกายเจิดจ้าแล้วจู่ๆก็ปรากฏร่างของพระองค์หนึ่งที่มีเนื้อตัวดำเมี่ยมแถมผอมแห้งแล้วก็มีเนื้อหนังติดกระดูกอีกด้วยซึ่งท่านเนี่ยก็โผล่ออกมาไม่พูดไม่จาพร้อมกับยื่นบางสิ่งบางอย่างให้พรานบุญที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่รีรอรีบไปรับของชิ้นนั้นจากท่านมาทันทีซึ่งพอท่านได้ยื่นให้เสร็จปุ๊บท่านก็เอามือกลับไปนั่งสมาธิเหมือนเดิมก่อนที่จะค่อยๆละลายหายไปในอากาศและแสงสีทองนั้นเนี่ยก็หายตามท่านไปนั่นเองครับซึ่งสิ่งสิ่งนั้นต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตาแต่มันคือเรื่องจริงแล้วก็ไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คือพระวิญญาณหรือผีหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้รู้แค่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้มาจากพระองค์นี้เนี่ยคือเป็นเศษจีวรเก่าๆโบราณโบราณใบหนึ่งครับซึ่งแน่นอนว่าพอหลังจากที่พระองค์นั้นเนี่ยได้ละลายหายไปเสร็จปุ๊บเจ้าห่าก้อมเนี่ยก็เข้ามาถึงบริเวณห้องชั้นในสุดพอดีเลยด้วยนะตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบวิ่งเข้ามาหานักท่องเที่ยวทั้งสามคนก่อนเลยเพราะเจ้าผีห่ากอมตัวนี้เนี่ยมันรู้ว่าใครไม่มีวิชาอาคมและใครที่มันจะสามารถจัดการได้ก่อนคนแรกซึ่งแน่นอนว่าณตอนนั้นทุกคนเนี่ยขวัญหนีดีฟอกันไปหมดแล้วทุกคนนั่งนิ่งๆเหมือนกับรอความตายไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะทันใดนั้นเองพรานบุญที่ได้รับจีวรจากพระรูปนั้นที่หลบอยู่ในจุดบอดก็พุ่งออกมาแล้วทำการเอาเศษจีวรนั้นเนี่ยแปะเข้าไปที่กลางร่างกายของเจ้าห่ากอมตัวนั้นซึ่งต้องบอกเลยว่ามันได้ผลอย่างแรงเลยครับร่างกายของห่ากอมตัวนั้นเนี่ยค่อยๆมีสะเก็ดแผลมากขึ้นรอยพุพองค่อยเกิดมากขึ้นจนสุดท้ายเกิดเป็นประกายไฟเผาไหม้ร่างกายของห่ากอมตัวนั้นในที่สุดเลยและแน่นอนว่าไฟที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้สร้างความปวดแสบปวดร้อนให้กับมันเป็นอย่างมากมันก็ร้องโวยวายออกมาอย่างทุรนทุรายก่อนที่สักพักนึงเนี่ยร่างของห่ากอมตัวนั้นก็จะค่อยๆถูกแผดเผาแผดเผาแล้วก็กลายเป็นตอตะโกนในที่สุดนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านไปเร็วมากมันเหมือนกับหนังแอคชั่นที่มันผ่านตัดแบบฟึบฟับฟึบฟับเลยแล้วพอห่ากอมตัวนั้นกลายเป็นเศษขี้เถ้าตอตะโกต่อหน้าพวกเขาตอนนี้พรานบุญก็ออกมาบอกกับพวกเขาว่าทุกคนปลอดภัยแล้วผีตนนั้นถูกกำจัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนั้นทุกคนเนี่ยก็ค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆมามุงดูเศษขี้เถ้าที่เหลืออยู่ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นในณจุดสุดท้ายณตอนนั้นนั่นก็คือเป็นเหมือนกับหุ่นฟางหุ่นหนึ่งที่มีการตอกตะปูโบราณโบราณเอาไว้กับผ้ายันอันหนึ่งที่มันมีเส้นผมของคนอยู่ครับซึ่งนั่นเท่าที่เห็นเนี่ยก็คงจะเดากันไม่ยากเนาะว่าไอ้หุ่นที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรใช่ครับมันก็คือของขลังที่คนที่เคยเล่นอาคมเนี่ยเขาได้ทำเอาไว้นั่นเองสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปด้วยดีทั้งสามคนก็สามารถออกมาจากพื้นที่บริเวณนั้นได้ในเช้าวันถัดมาซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่พวกเขาออกมาได้ปุ๊บเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมแต่กลายเป็นว่ามันยังมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือพอหลังจากที่ไอ้ซีไอ้ตีแล้วก็ไอ้เล็กเนี่ยออกมาได้ปุ๊บเขาเนี่ยต้องผ่านวัดร้างในตอนแรกที่พวกเขาเข้าไปอยู่ซึ่งจู่ๆอะไรก็ไม่รู้ดลใจเขาให้เขาเนี่ยอยากเข้าไปไหว้พระอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ซึ่งพอเขาเข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยตกตะลึงไปมากกว่าเดิมเลยก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่พวกเขาเห็นเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าพระที่โผล่ออกมาในถ้ำกับรูปพระที่อยู่บนเพดานของโบสถ์วันเนี่ยมันคือพระองค์เดียวกันเลยครับซึ่งถ้าเกิดปฏิปต่อเรื่องแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าวัดวัดนี้เนี่ยมันเคยถูกตั้งมาก่อนแล้วก็มีพระที่มีวิชาอาคมอยู่แต่พอพระท่านนี้เนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วมีพระท่านอื่นเข้ามาประจำเข้ามาอยู่ที่วัดแห่งนี้ก็ไม่เคยมีท่านไหนเนี่ยสามารถต่อกรกับสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ได้เลยสุดท้ายแล้ววัดแห่งนี้ก็เลยถูกทิ้งร้างไปในที่สุดนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการเผชิญผีห่าก้อมณประเทศเขมรนั่นเองครับโอ้โห คุณผู้ชมน่ากลัวนะเว้ยแล้วต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้ค่อนข้างยาวมากถึงขนาดที่ว่าไฟหลังกล้องกับผมดับไปเลยนี่คือคลิปแบบสดๆเนี่ยแบบไม่ตัดนะคือชั่วโมงอัพแน่นอนก็ส่วนตัวถามว่าเรื่องนี้เป็นยังไงส่วนตัวชอบนะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าแต่ผมแค่รู้สึกแค่ว่ามันอาจจะดูเวอร์เกินจริงหรือแบบใครไม่เชื่อเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งคือเรื่องแต่งแน่นอนแต่โดยส่วนตัวพอฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่ากลัวแล้วถ้าเกิดเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเราจะมีสติในการทำสิ่งเหล่านั้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเป็นผมนะแค่คืนแรกที่ต้องเจอกับไอ้ลุงคนเนี้ยผมว่าผมก็ไม่รอดแล้วว่ะส่วนตัวผมรู้สึกงั้นจริงๆนะแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้ไปเจอข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและอย่าลืมนะครับแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยแล้วกันนะครับและวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับหลอนสุดสัปดาห์จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ